เอางี้วันเกิดอยากจะจัดแบบ
เล็กๆ ก็สามารถทำได้เป็น
เล็ก
private
ๆอ่า
lunch สามารถจัดที่นี่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Wedding Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาบุกนี่โรงครัว วันนี้นะคะทาง I Do เขามีการจัดกิจกรรมนะคะ เป็น Chef Table เชิญพวกเรามาลองชิมอาหารเป็นแนวแบบว่า Vegetarian นะคะ คอนเซปต์ก็คือ Good Food Good Health สำหรับคู่รักบ่าวสาวนะคะ ที่ต้องการอยากได้แบบ Healthy Healthy อะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันค่ะว่าเขาทำในหน้าตาน่าทานแล้วก็อร่อยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูdetail กันข้างในค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
นี่
อันนี้เป็น Head Office ใหม่ของ I Do Catering นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็น
อืม
Special ด้วย เรามีทำ Chef Table มีคอนเซ็ปต์พิเศษนะครับ วันนี้ก็แบบได้เชิญมาดูจะได้มาดูว่า เอ้ย เรามีอะไรสนุกสนุกกันบ้างห้องนี้เราเรียกว่าเป็นห้อง
เออ
Kitchen Studio นะครับ จริง ๆ ห้องนี้เราจะเป็นห้องไว้ทำ Reception สำหรับคอยต้อนรับแขก แล้วก็ไว้ทำ Shooting ต่างๆ อะไรที่เกี่ยวกับอาหารต่างๆ ห้องนี้จริง ๆ เรา plan ว่าเราจะทำเป็นห้อง Food Lab Food Lab ก็คือเป็นห้องที่ไว้ทำเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมอาหารต่างๆด้วยความที่ว่าคอนเซปต์ของวันนี้มันเป็นเกี่ยวกับ
Food Lab อืม
Good Food Good Health ที่เป็นอาหารสุขภาพ แล้วก็เป็นเรื่องราวของอาหารไทย อย่างนี้ก็จะเป็นข้าวตอกที่เขาค่อยๆมาเรียงร้อยให้เป็นเส้นถักทอใช่
ไม่ง่ายนะคุณที่จะเรียงได้ขนาดนี้
ไม่ง่ายเพราะอันนี้เขา inspire มาจากประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก
อ่า
ที่ต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะในการทำอันนี้เป็นห้องที่เราไว้ใช้ทำการตกแต่งดอกไม้ต่างๆ
จริง
catering ของเราก็คือ Delicious with Style เราก็จะไปพร้อมการตกแต่งตรงจุดอาหาร
อืม
อันนี้ก็จะเป็น part ที่เป็นดูแลในเรื่องของการ decoration นะครับ
อื ม
ตรงนี้จะเป็นแบบโกดังใหญ่ที่เป็นโซนที่เป็นครัวใหญ่ของเรามันจะมีแบ่งเป็นในหลายโซน
นี่ไง ไม่
ไม่ว่าจะเป็นโซนที่เป็นซักล้างต่างๆ เรามีห้องที่เป็นห้องเบเกอรี่ทำขนม เรามีห้องครัวร้อน มีห้องครัวเย็น มีห้องที่เป็น butcher ต่างๆ ก็จะแยกเป็นแผนก
อืม
มี laundry อยู่ในนี้
อาหารทุกอย่างก็คือผลิตจากที่นี่
ผลิตจากที่นี่
แล้วก็ส่งไป
ส่งไปกระจาย
ไปไกลไปได้ไกลแค่ไหนคะ
ก็ทั่วประเทศละตอนนี้
แสดงว่า
<laughs> นะครับ
คนต่างจังหวัดนะคะบ่าวสาวคู่รักบ่าวสาวที่อยู่ต่างจังหวัดก็อยากจะได้งานสวยๆ อาหารอร่อยๆ ก็คือสั่ง catering จากที่นี่ได้เลยสดใหม่
ใช่ สดใหม่เพราะเราจะมีรถที่เป็นรถเย็นแล้วก็มีรถที่เป็นรถชิลด้วย
อา อืม
นะครับ ที่สามารถที่จะเดินทางไปแบบต่างจังหวัดได้
อ๋อ ถือว่าเขาอยากจัดงานที่บ้าน เพราะต่างจังหวัดคือที่เยอะเนาะไม่จำเป็นต้องโรงแรมแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ครับ อือฮึ
ก็เราก็สั่ง
ใช่
catering ไปลงเลย
ใช่
จัดโต๊ะสวยๆ
ใช่
อนาคตนี้สงสัยน่าจะเป็นแบบ
ได้
decoration แบบเต็มรูปแบบเลยนะด้ว่า
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูที่ชั้น สอง ว่าชั้นสอง
อืม
วันนี้มีอะไร แล้วก็ในงานพิเศษวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ตอนนี้ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับอันนี้เราทำเป็น
ชั้นสองค่ะ
Exhibition Wall เป็น Exhibition ที่เล่าเรื่องราวที่เป็น passion เกี่ยวกับอาหารที่เราจะทานในวันนี้โดยที่เราเลือกอาหารที่เป็นเมนู
อืม อะฮะ
vegetarian ที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยแต่ว่ามาทำแบบไทย
อะฮะ
set menu อีก ยิ่งยากเข้าไปอีก แต่อยากให้มันเป็น get experience ใหม่ให้ทุกคนรู้สึกเพิ่ม
อืม
value ให้กับวัตถุดิบท้องถิ่นของไทย
อ
ใอาหารที่เป็นพื้นบ้านเราสามารถที่จะส่งเสริมทำให้มันมีมูลค่านะครับเราอยากที่จะให้อาหารไทยเนี้ยมันโด่งดังไปทั่วโลกจริงๆ
ื ม อ่า
อันนี้จะเป็นห้องห้องนี้เราเรียกว่าห้อง Kitchen Stadium ห้องนี้จริง ๆ แล้วเราเป็นห้องที่ไว้ใช้ทำเวิร์กช็อปได้ แล้วก็หลายคนเนี่ยอยากจะมีโอกาสทานอาหารของ I Do Catering เราก็เลยทำโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นเหมือน Chef Table ที่เป็น in-house ในสถานที่ของเรา
อ่า เอางี้วันเกิดอยากจะจัดแบบ
เล็กๆ ก็สามารถทำได้เป็น
เล็ก
private lunch private
ๆอ่า private party เล็กๆ แล้วก็อยากให้เป็นแบบว่า
party เล็กๆ
chef table
ก็สามารถจัดที่นี่ได้ในแต่ละเดือนเราอาจจะมีโปรเจกต์สนุกๆ
ที่
ในการทำ Chef Table เพราะนั้นลูกค้า I Do ที่อยากทานอาหารของเรา ก็สามารถจองคอร์สเข้ามา มาทานได้ อย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องแต่งงาน วันนี้นอกจากเราเลือกในเรื่องของความ healthy เรื่องสุขภาพแล้ว เรายังเลือกในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม หมายความว่าดอกไม้ที่เราใช้จัดงานทั้งหมดในวันนี้ เราจะเอาไปทับไว้ทำเป็นการ์ดเป็นดอกไม้แห้งไว้แจกลูกค้าตอนปีใหม่
ดอกไม้แห้งอ๋อเหรอ อ่า
อ่า แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆ พวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นอาหารพนักงาน ก็จะไม่ได้ทิ้ง
อ่าไม่ทิ้ง
สูญเสียไปอะไรเงี้ยเราก็จะ
จริงจริงจริง
concern ในสิ่งแวดล้อมพวกนี้อันนี้ก็จะเป็น
โอ้
private party ได้ ห้องนี้รับได้สูงสุดก็ประมาณ ยี่สิบ คนโดยประมาณสามารถที่จะมาเช่าทำสตูดิโอ
อ่ะ
shooting งานได้ อย่างที่บอก
อืม
งั้นเดี๋ยวไว้เรามาดูกันว่าเมนูแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้าง
ป่ะ
เดี๋ยวไว้ผมเล่าให้ฟังต่อไป
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คอนเซปต์ของอาหารวันนี้จะเป็นรูปแบบของอาหารที่เป็นไทย set menu วันนี้ที่เราทำจะไม่ใช่แค่ไทย set menu ธรรมดา เพราะว่าเราเสิร์ฟเป็นแบบ vegetarian หลายๆ คนพอพูดว่า vegetarian อาจจะรู้สึก เอ๊ะ มันจะอร่อยหรือเปล่า เป็นเต้าหู้หรือจะดูเป็นไม่อร่อยนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้า I Do Catering ทำแล้วนะครับ เราก็อยากจะทำเมนูที่มันดูพิเศษ แล้วก็มีเรื่องราว แล้วก็มีความว้าวนะครับ วันนี้ขอเล่านิดนึงว่าคอนเซปต์ที่เป็น Good Food Good Health เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับที่ดีจากการทานอาหารที่เป็นสุขภาพ เราจะค่อยๆเล่าเรื่องราวอาหารไปในแต่ละจานนะครับ เพื่อว่าให้ทุกคนได้ get experience ใหม่ๆ กับรูปแบบของเมนูอาหารของเรานะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับคู่รักบ่าวสาวนะคะที่สนใจนะคะ catering
อือหือ
ที่จะเอาไปลงในงานแต่งงาน หรือไม่ใช่คู่รักบ่าวสาวก็ได้นะ สมมุติว่าอยากจะจัดงานวันเกิดงานปาร์ตี้ งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าต้องการกิน
ต้องการกิน ต้องการอร่อยต้องการสวยงามครับ
<laughs> อิ่มอร่อยติดต่อทาง I Do Catering ได้ หรือสถานที่ไม่อำนวย อยากจะจัดงานปาร์ตี้แบบวันเกิดเล็ก ๆ แบบว่าแขกสักกี่คนสักในนี้
อืม อ่ายี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบคนแบบ private นะครับอืม
ยี่สิบ ถึงสามสิบคนแบบ private เอาวงดนตรีมาเปิด
เล็กๆ
แล้วมีเชฟทำเสิร์ฟนู่นนั่นนี่
เป็น chef table แบบ very exclusive ดีกว่านะครับอืมแล้วถ้าบอกมาจาก
อ่าเอ้ยอีกอ่ะ
Box Wedding เดี๋ยวเราช่วยดูพิเศษให้
อ่า Wedding Channel ค่ะ
อ่า Wedding Channel ตรงนี้นะฮะอืม
เออมีส่วนลดพิเศษนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ
แน่นอน
Wedding Channel ก็ขอบคุณ I Do Catering ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีขอบคุณครับ
บ๊ายบาย